เนี่ยโอ้โหดูอุปกรณ์ข่าวออกปกรณ์เตรียมอุปกรณ์ไว้สู้กับซอมบี้แล้ว ข่าวเขาออกว่ามีซอมบี้บุกแล้วเนี่ยเราต้องระวังนะ มีเชื้อโรคมุ่งสู่ เดี๋ยวสู่โลกของเราแล้วอะซอมบี้ไปทั่วแล้ว เราจะเจอซอมบี้มาบุกเรากันไหมเนี่ย เราเตรียมตัวไว้แล้วเนี่ย เราจะได้มีกำลังไปสู้ เอ๊ะ เราจะใช้ไม้ตียุงสู้ได้ไหมไม่ได้หรอโอ้เราเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว โอ้โห อุปกรณ์ของเราอะ มีแค่นี้เองเหรอ ใช้ไม้ตียุงไม่ได้เหรอ ไม่ได้ เตรียมอุปกรณ์สำหรับสู้ซอมบี้มา มีปืนด้วย เป็นไงปืน โยโย่ แล้วก็มีปืนมันสั้นด้วย ปุ้งปุ้งปุ้งอันนี้เป็นปืนของเล่นนะครับ ไม่ใช่ของจริงนะครับ ผู้ปกครองต้องดูแลด้วยนะครับ เนี่ย แล้วมีโล่อะไรครับ โล่กัปตันอเมริกา เชี่ยวปอยป้องกันซอมบี้ด้วย ไปเดี๋ยวเรารอคอยซอมบี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวซอมบี้จะมา โอ้โหพี่ปกรณ์ซ้อม <laughs> ปกรณ์ซ้อมสู้ซอมบี้ครับมาแล้วครับ เดี๋ยวซอมบี้มาเราจะได้สู้ได้นะลุย มันกำลังจะคลานขึ้นบ้านมาแล้ว โอ้ซอมบี้มันกำลังจะคลานขึ้นบ้านมาแล้วครับเราจะคลานเข้าบ้านแล้ว เราหนีเข้าบ้านกันดีกว่ามันมาแล้ว ไม่นะไม่นะ โอ้โหปกรณ์แล้วเล็งเล็งยิงเล็งเลยครับ โอ้จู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 มาปกรณ์ยิงยิงมาเลย ใช้ปืนของเล่นยิงมันก็ได้แล้วนะเนี่ยโอ้ล้มไปแล้วไปหนีเข้าบ้านกันดีกว่า ก่อน ซอมบี้มันมาแล้วมันเดินมาแล้วปกรณ์แล้วแล้วหนีมาหนีมาหนีมายิงยิง ยิงใส่มันเลยโอ้ยปกรณ์ยิง ยิงเลยครับ ตุ๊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 โอ้ย โอ้ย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 สู้ซอมบี้โอ้ย ถอยมาแล้วถอยมาแล้วมันพังบ้านเข้ามาแล้ว ซอมบี้มันจะพังบ้านเข้ามาแล้วรอกัปตันอเมริกาจัดการเลย รอของกัปตันอเมริกาปาใส่ โอ้ตุช ตุช ตุช โอ้ ปกรณ์จัดการปกรณ์รีบหนีมารีบหนีมาเร็วมันมาแล้วมันมาแล้วยิงเลยยิง ปุ้ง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 มาแล้วยิงยิง โอ้ ซอมบี้มาแล้ว ไม่นะ ดูตัวนั้นสี่คานมาแล้วอ้าย โอ้ย ล่วงมาแล้วล่วงมาแล้วเจอปืนของเล่นเลเซอร์ของเราเข้าไป เรียบร้อยเยี่ยม เวอร์ไม่มีแล้วโอ้เรียบร้อยปกรณ์สู้ได้ จัดการซอมบี้เรียบร้อยแล้วครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วอย่าลืม
ทำไม
กดติดตามให้น้องปกรณ์แล้วพบกันใหม่ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปแล้ว